มาแปร สอนสีไปหาใครคนนั้นได้นะมาใครจะได้หมุนก่อน
มาเลยค่ะ จึ๊บโอ้
สอนสีไปหาใครวะท่าน เอาหาทั้งแปรนะแม่ว้าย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  เต็ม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 สอนสีนำโซ่
หมุนให้คุณแปร
โอ้ เติม
ขอให้ฉันหน่อยนะหมุนให้ฉันหน่อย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  ให้เนี่ยให้เนี่ยเอาตายซะซื่อๆคุณแปรคือหมานแท้ค่ะ หมุนมาพี่เด้อหมุนมาพี่หมุนมาพี่ เออได้แล้ว ตึงตึงตึงไป
คอยชักสิบ่มั่นใจแล้วเด้อบาดนี่เฮ้อตึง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 เอาเหลืองลูกเหลือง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 
ชมพู่เด้อชมพู่เด้อลูกชมพู่เด้อ
เหลืองเหลืองเหลือง
คือหมานแท้ที่หน้าหมองเก่า
คือผมมาชมพู่แน่
ชมพู่เอาตัว
หมุนหมุนมาหมุนมาลูกมามาหาแม่แน่แม่จะได้กิมจิ้มแน่ได้กิมแน่หมุนหยุด
หยุด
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 เอ๊ตึงตึง
ต่อเลยค่ะยายแป้
เป็นสีขั้นขั้นมือจังไหนบุมือนี่ เป็นตาย่านโพด โอ้ เอา
ว้ายฉันได้ตึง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 
หมุนเถอะแม่ค่ะ
เราลืมข้าวแล้วดีใจ
มามามา
เลียนเลียนเลียน
มามาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่
เหลือง
ทางพี่
เหลือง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 หมุนมาอีกลูกหมุนมาอีก
ไป
กัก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 
ปึ้ง มาพี่ลูกมาพี่มาหาแม่พี่มาหาแม่พี่แม่อยากได้จิ้มจิ้ม
อย่านะอย่าทรยศแม่นะลูก
มา
จอดเหลืองนะลูกจอดเหลืองนะลูกจอดอย่าเฝ้าดีใจมานะ
ทางนี้
ต่อค่ะ
ไปไปไปเหลือง
จอด จอดจอดลูกจอดจอดลูกจอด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 
โอ้
เอ๊ได้อีหลีเอ๊ได้อีหลี ตึงจิ้ม
ได้เจ้ากิมเพชร มันสีมันนี่มันต้องกิมนี่
จิ้มนี่บ่ได้อันตราย จิ้มบ่ได้
อุ้ยชีวิตเติบเหลืองลูกเหลืองขอให้เหลือง
ชมพู่ชมพู่ผู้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 
เขี้ยวหมากเขี้ยวหมากเขี้ยวหมากเหลืองเหลืองเหลือง
ผู้
เหลืองหยุดไว้
ผู้ตึงผู้ ตึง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 
ควรจะทำเหลี่ยมโต๊ะจะ
ค่ะ
ตำเยี่ยมโต๊ะมาแล้วแนวแท่งนี่แล้ว
หมุนชมพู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 ผู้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 
เหลืองหยุดหยุด
ผู้ เหลืองอีหลี
เหลืองค่ะ
โอ้ย วิ่นหัวไป เอาคือเป็นนังสัตว์ฮบตึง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 เหลืองเหลือง
ชมพูชมพูหยุดเถอะข่อยเวียนข่อยเวียนมันจะบอกกุ้มยาข่อยมือเนี่ยกุ้มขายาข่อยบอกข่อยคือเวียนแล้วบัดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยข่อยได้ ค่อยได้อะค่อยได้ค่อยได้ ตึง
กุ้มอยู่ดอกเลี้ยวเบิ่งแล้ว
ตึง ตึงตึง
ค่อยเลี้ยวเบิ่งแล้วเจ้านั่นล่ะสิได้อยู่อย่ามอง
ตึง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 
เหลืองลูก
ตึงตึง
เหลือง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งว้าว มา
ผู้ผู้ผู้ส้มผู้ส้มผู้อะส้มผู้มา
ขอเหลืองนำโชค
ส้มผู้มามา
อย่าทรยศแม่นะจอดจอดเหลืองจอดเหลืองเหลืองเลี้ยวมาเลี้ยวมาว้าว
อีหลี มาหาแม่เรียนเลย มามามา
ว้าว
ทรยศแม่อีกแล้ว
มันเป็นหยังมันเป็นหยังล่ะเลียนไป
ทรยศ
เติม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 
ไปไปส้มผู้มาส้มผู้มาลูกมาส้มผู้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 
เหลืองเหลือง
ผู้ผู้
มายังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
ตึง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 
เอาทำแม่
ตึงตึง
จะขอแค่ตังบักหลายอันที่ดีใจ
ตึง
อย่าไปประมาทเราเด้ออาชีพเราเด้อนั่น
ยายแปร
โอ้ยเธอได้
อีกหนึ่งอันค่ะ
เธอได้ฉันไม่ได้เลย
โอ้เติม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 
ผู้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 
ผู้เหลือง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 
มาผู้มาผู้มา
ลงเหลือง
เร็ว
จุดสุดท้ายอาชีพข่อย
เร็ว
เหลือง
เด้ก็ได้อีหลีตึงตึงอะตึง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 
มุดเอาดีๆนะ เอาแม่ค่ะถ้ายายแปรได้คือชนะเลยนะคะ
ให้ได้นะคะภูนะภูมา ไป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 ล่ะมามาภูมามามาภู
อาการนั้นที่ต้องจอดของข่อยเด้ต้องโอ้
อะตึงตึงตึงอะตึงตึงตึง
2-1อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะยายแปร
โอ้ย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 
เอาดีๆยายแปร2-1
ลงเหลืองนะลูกตึง
ผู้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 มาผู้มา
เลียน
มาผู้มา
ข่อยวิ่นหัว
เอาเจ้ามี
โอ้ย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 อะไรก็ไม่ทรยศแม่
ฉันไม่ได้จริงๆ
ถ้าจังไดเจ้ากับบัชนะข่อยดอกเลี้ยน
เจ้าไปเห็นอาชีพอย่างไม้เจ้าคือหมุนเก่งแท้
อุ้ย
หือ
ล่างซ่อนในงานศพ
จี้โอ้ยเพราะว่าสมพ่อเจ้าเก่งล่ะแม่น้อยเจ้าหมุนเก่งก็ข่อยเนาะ
ข่อย
ที่จับรางวัลเราอยู่ข้างล่างค่ะไม่ต้องเอาออก
ค่ะ โอ้ค่ะ
ไม่ต้องเอาออกจ้ะ
ไม่ต้องเอาออกค่ะ
เอาเรื่องจับรางวัลมา
เอามาแม่ค่ะ
เดี๋ยวนี้กำลังเบอร์ค่ะ
ยายแปรจับก่อนสองลูกค่ะ
เขียวค่ะ
ค่ะ
เหลืองค่ะ
ค่ะ
เอาทองเยี่ยน
ลูกหนึ่งนะคะ ส้มพู
โอเคค่ะ
ส้มพูเหรอคะค่ะ
ยายนำเลยค่ะ
ขอเหลืองนะคะ ขอเหลืองค่ะป๊าดประมาณหลายรอบเลยเด้อปูเอ้ยไป โอ้ ตึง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  ว้าว
สีม่วง ได้สีม่วงอีหล
ยังเหลือเขียวค่ะ
ี 500
เร็ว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  ว้าว
แบงค์ใหญ่ยายแปรเอาไปหมด
ว้ายฉันจะได้20หรือเปล่าเนี่ย
เอาลอยตัว
กันเลยค่ะ
ได้ยังกันว้าว
ตำแหน่งที่ฉันไม่ต้องการตำแหน่งที่ฉันไม่ต้องการมันก็ได้อีกเฮ้ยได้อีกแล้ว